นิดเดียว
มีนับถอยหลังป่ะวันเนี้ย
วันนี้เหรอนับถอยหลังอีกกี่วันใช่ไหม
ใช่
น่าจะเหลือ7วัน นะฮะเดี๋ยวมีแน่นอน
รอนายก่อนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าทีนี้เนี่ยบุคคลที่เขาออกมาทำนายเอาไว้เลยว่าการที่เพื่อไทยฉีก MOU ก้าวไกลอนาคตฆ่าตัวตายชัดๆเนี่ยในบรรดาภาพนี้มีโหนอยู่คนหนึ่งทำนายแม่นแม่น
อาจารย์หมอพี่ตู่
กันร่วม2 ชั่วโมง
มันยิ่งกว่าเป็นการเห็นแก่ตัวเลย แต่ว่า มันเป็นการประกาศฆ่าตัวตายอย่างสมบูรณ์ที่สุดในทางการเมือง ที่มีการถ่ายทอดโทร
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่าง ทุกอย่างใครก็ต้องการ
อำนาจเงิน
50 ปีปุ๋ยตราหัววัวคันไถสแกนแล้วรวยมอบของรางวัลครั้งใหญ่ให้เกษตรกรทุกพืช ทุกภาค ทุกคนเพราะปุ๋ยตราหัววัวคันไถมอบของรางวัลมูลค่ารวมกว่า50 ล้านบาทตั้งแต่วันนี้ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567 เสียงแห่งความสุขของเกษตรกรจะดังทั่วไทย ปุ๋ยตราหัววัวคันไถ
ร้อนอึดอัดพี่โพลแบร์มาช่วยแล้ว เนี่ยลาลิเอะคู่ไม่ย่า love เลยเย็น chill ไม่ shot feel หลับสบาย ช่วยลดกลิ่น 10 ชั่วโมง ปกป้องขั้นสุดลอรีเอะ
ใหม่ขนมแมวเลียโทโร่พลัสเนื้อ creamy ทำจากปลาทูน่าแท้ผสมวัตถุดิบชั้นดีเกรดพรีเมียม
มีให้เลือกถึง 4 สูตร เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องแมวโดยเฉพาะ ขนมแมวเลียโทโร่พลัสอร่อยฟิน กินได้ทุก moment
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
มือแห้งพอล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่กับแม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อม Rhamno Moisture แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ช่วยกระจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
แพ็คคู่สุดคุ้มเพียง69 บาทที่โลตัสถึง 20 กันยายนนี้ กลับมาแล้ว Oreo สีชมพู Limited Edition ที่ตามหา โอกาสสุดท้ายห้ามพลาด หมดแล้วหมดเลย พิเศษซื้อ Oreo ลุ้นรางวัลกว่า 200,000 บาท วันนี้ถึง 15 กันยายนนี้
อนาคตไม่ต้องกังวลกับค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นด้วย Ocean Life Enjoy Health คุ้มครองครอบคลุมเหมาจ่ายสูงสุด 5 ล้านบาทต่อครั้ง เมื่อเจ็บป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจไม่ต้องสำรองจ่าย ประกันสุขภาพที่โอ้มั่นใจจาก Ocean Life ไทยสมุทร
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice 3 in 1
เฮ้ยหน้าโทรมมาก
โหหน้า glow ไม่ไหว โอเลโรสคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูเหนื่อยล้าให้ดูมีชีวิตชีวาผิวดู glow อมชมพู rosy โอเลโรสคอมเพล็กซ์
มี10 บาทอ่ะกินอะไรได้
กินวอลไง
วอ10 บาทสุขที่หลายหลากคุ้มค่าราคา happy วอ10 บาทคุ้มค่าราคา happy
ไออาปาเช่
ยูซี่จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
วีวีมาดูนี่ มาเร็วเนสวีต้าลุคใหม่ทาดา ประโยชน์ดีๆ มีใยอาหารสูง100 แคลเอง หอม อร่อยมาก แก้วโปรดประโยชน์ของวีเนสวีต้าลุคใหม่ ลองกันนะ
ที่สุดของไบรท์ เหนียวสุด แน่นสุด หนึบสุดๆพาวินวอชอัปเกรดใหม่ ชนะคราบเหนียว แน่น หนึบ สะอาดหอม ติดผ้า นาน 30 วัน เชื่อไบรท์ใช้เลย ฟินทุกกลิ่น พร้อมวินทุกคราบ
เปิดได้สวยมากครับ เลี้ยงผ่านผู้รักษาประตูไปแล้ว
กำลังพลาดจังหวะสำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริงๆ
Oral B
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
เมื่ออยู่ที่ทำงานลูกชายของผมทำงานหนักและเมื่อกลับบ้านเขาก็ดูแลครอบครัว เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิวโรเบียนมีวิตามิน B1 B6 และ B12 นิวโรเบียนโปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
นิยามการใช้ชีวิตใหม่ในแบบคุณ Hilux Revo D
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
ดาวนี่สำหรับตากในร่ม ตากผ้าในห้องปิดขนาดเนี้ยเตยจะได้กลิ่นเหม็นอับไหม
เหมือนกลิ่นแดดเลยอ่ะ นี่กลิ่นดอกอะไรอ่ะ
ไปดมใกล้ๆเซอร์ไพรส์ดาวนี่ 2 in 1 ช่วยขจัดกลิ่นอับหอมเหมือนตากแดด
สดชื่น
ดาวนี่
อยากได้นี้จังเดียว
มาซื้อที่ Shopee Live สิ 8-9 สิงหาคมนี้ Shopee 88 ไลฟ์สดลดแรง แจกโค้ดลด 50% เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ส่งฟรีด้วยนะ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่
สนับสนุนโดย Air Carrier Copper 11 ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนมี HMB ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน
พรรคเพื่อไทยขอถอนตัวจากการร่วมมือและเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมใหม่
ร่วมผ่าทางตัน หาทางออกให้ประเทศ จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม พรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
ไปรวมหัวกันและดีดก้าวไกลออกไปโอ้ไม่มีทางหรอกพรรคเพื่อไทยไม่พาตัวเอง เข้าไปสู่มุมอับทางการเมืองอย่างนั้นหรอก
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปครับเพื่อเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชนให้ได้ครับ
ต่อไปครั้งที่502นะครับเราจะสนับสนุนพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยเองก็จะจับมือไปกับก้าวไกลไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่
ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
พรรคเพื่อไทย ได้แจ้งกับพรรคก้าวไกลว่า ต้องการที่จะขอออกจาก MOU พรรคเพื่อไทยจะแยกจากพรรคก้าวไกลไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยตนเองตอนนี้เนี่ย เพื่อไทยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับก้าวไกลแล้ว
ผมเข้าใจมาโดยตลอดว่าเราแต่งงานกันแล้วจดทะเบียนกันแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยกำลังหย่ากันมันน่าเศร้านะ
เพื่อไทยเนี่ยปากเนี่ย ธรรมะธรรมโมสังโฆอวัยวะโต นะแต่ปรากฏว่าโอ้โหลับหลังนี่มึงคุกชูสู่สาวนะ และสาวแก่ด้วยนะสุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
เขาจริงนะ
ช็อตในหนังอ่ะ
คุณหมอชลน่านไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียวนะพูดอยู่หลายครั้งหลายหนแต่ว่าเราก็ย้ำคุณผู้ชมอีกทีว่าพูดเมื่อไหร่ล่ะ
เมื่อก่อน
มันผ่านไปแล้วนี่
ผ่านไปแล้ว
วันนี้ไม่ใช่เมื่อวานวันนี้ไม่ใช่เดือนที่แล้วดังนั้นไอ้ที่พูดไปแล้วก็แล้วกันไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่มีจริงนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยการแถลงประกาศถอนตัวเสมือนการฉีก MOU 8 พรรคร่วมของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้เกิดปฏิกิริยาจากทุกทิศทุกทางอยู่แล้วหนึ่งในนั้นคือ พี่โหนตู่จตุพร
ใช่ครับ
เคยออกมาพูดอยู่หลายครั้งว่าเตือนแล้วนะว่าถ้าเกิดเพื่อไทยเนี่ยคิดจะสลับข้ามขั้วคิดให้ดีแล้วครั้งนี้เหมือนจะไม่สนใจคำเตือนฮะคำแถลงเมื่อวานนี้เนี่ยทำให้พี่ตู่จตุพรฟันธงเลยว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำเสมือนกับการฆ่าตัวตายทางการเมืองครับพี่ตู่แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยมองว่าระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย